ครับก็ตอนนี้ผมอยู่ในรถแล้วนะครับ หลังจากที่เราไป เปลี่ยนตัวหม้อพักกลางแต่งที่เป็นสูตรไส้เกลียวมาแล้วนะครับ ก็มีโอกาสได้มา บอกความรู้สึกกับเพื่อนๆ เพราะว่า เปลี่ยนเสร็จผมก็ไม่ได้อัดวิดีโอนะครับ เพราะว่าต้องรีบไปทำภารกิจอื่น ตอนนี้ก็นั่งอยู่ในรถ ก่อนอื่นต้องบอกกันว่ารถผมเป็นเกียร์ออโต้นะครับ และก็เครื่องไม่ใช่ VTEC เครื่องเป็น iDSI นะครับ ก็คือตัว 8 หัวเทียน 8 คอยนั่นเองนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่รอบต้นค่อนข้างไวนะครับ แล้วก็เกียร์ออโต้ ซึ่งหลังจากที่ผมเปลี่ยนตัวท่อมาแล้ว ความรู้สึก เท่าที่ผม จับได้นะครับ อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวก็ รอบต้นไม่ได้อื้อนะครับ ไม่ได้แย่ไปกว่าเดิม ส่วนตัวว่าดีกว่าเดิมด้วยซ้ำไปนะครับ แล้วก็ รอบสูงๆเสียง ไม่แตกนะครับ เปลี่ยนพักกลางมาแล้วเสียงก็ไม่แตก ออกจากทุ้มนุ่มด้วยซ้ำไปนะครับ หลังจากที่ลองขับมา อันนี้ก็คือนั่งอยู่ในรถก็เสียง แทบไม่ต่างจากเดิมนะครับ ไม่ต่างจากตอนที่ใส่พักเดิมก็คือไม่รบกวน มีดังขึ้นนิดหน่อยแต่เสียงไม่ปาดนะครับ นุ่มๆ ถ้าเปิดเพลงก็คือ แทบไม่ได้ยินนะครับว่าท่อดังขึ้น แต่รอบสูงๆส่วนตัวชอบมากนะครับ เสียงดังขึ้นมาแล้วก็ ดู ไม่แตก เสียงกังวานขึ้นครับ ไม่แตกก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเปลี่ยนมา ก็คือคันนี้เป็นออโต้ ปลายเป็นไส้เกลียว ใบกลางไส้เกลียวนะครับ ของอำนาจท่อซิ่ง แล้วก็ เพิ่งได้ตัวพักกลางมาก็เป็น พักกลางไส้เกลียวนะครับ ซึ่งรถออโต้ถ้า ท่อไม่ดีเนี่ยวิ่งแย่แน่นอนนะครับ ส่วนตัวผมว่าประมาณนั้น ก็อันนี้ก็ไม่ได้แย่นะครับ ออกจากความเร็วขึ้นค่อนข้างไว แล้วก็ยังไม่ได้ลองขับในรอบสูงๆมากนะครับ หรือว่ายังไม่ได้ลองตัว top speed เดี๋ยวลองเบิ้ลให้ฟังนะครับ ว่าจะดีหรือเปล่า อันนี้เปิดแอร์อาจจะมีเสียงแอร์รบกวนนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวลองให้ไปฟังนอกรถกันนะครับ ครับตอนนี้อยู่นอกรถแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงรอบๆเวลาเราอยู่นอกตัวรถนะครับ อันนี้ก็คือ สตาร์ทรถแล้วก็เปิดแอร์เบอร์2นะครับ เดี๋ยวลองมาฟังเสียงรอบเดินเบากัน นี่นะครับ รอบเดินเบาก็จะประมาณนี้ ผมไม่แน่ใจว่าจะได้ยินชัดขนาดไหนนะครับ เพราะว่าลมก็ค่อนข้างแรง เดี๋ยวผมจะลองไปเบิ้ลนะครับ แต่เบิ้ลไม่แรงนะครับ เพราะว่าอยู่ในสถานที่พักเดี๋ยวรบกวนคนอื่นนะครับ ครับก็ตัวเสียงก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสยังไงเรา ผมจะขับออกไปข้างนอกนะครับ แล้วก็ไปฟังเสียงเต็มๆกันอีกทีนึงนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณครับ